เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่าง ประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป998
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ ช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมจะมาแนะนำวิธีตรวจสอบ ทุ่น เครื่องปั่นน้ำผลไม้กันนะครับ เป็นทุ่น ของเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ยี่ห้อพานาโซนิก นะ พานาโซนิก รุ่น MX-795N นะ เป็นทุ่นเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะ อาการเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไม่หมุนนะ ซึ่งอาการไม่หมุนนี้ก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุด้วยกันนะ มีหลายสาเหตุด้วยกันแต่สาเหตุหนึ่งก็คือ ทุ่น เสีย นะ ใช้ไม่ได้นะถ้าทุ่นเสียมันก็ทำให้ ไม่หมุนได้นะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ไม่หมุนได้ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะว่าทุ่นอันนี้มันใช้ได้ไหมวิธีตรวจสอบ ว่าทุ่นดีหรือไม่ดีนะว่าทุ่นเสียหรือไม่เสียเนี่ย เดี๋ยวช่างทวีปจะมาแนะนำวิธีตรวจสอบให้นะแต่ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวช่างทวีปก็จะมีทุ่นของอีกยี่ห้อหนึ่งนะอันนี้เป็นของดีนะ เป็นทุ่นที่ดีนะไม่มีปัญหานะใช้ได้นะ เป็นทุ่นของสว่านไฟฟ้านะอันนี้เป็นทุ่นของสว่านไฟฟ้า อันนี้ดีไม่เสียนะแต่ว่าเดี๋ยวช่างทวีปจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าของดีของเสียเนี่ย มันต่างกันอย่างไรนะ แต่ว่าทุ่นของ ยี่ห้ออะไรก็ตามนะ ของสว่านไฟฟ้าหรือว่าของเครื่องปั่นนะ วิธีตรวจสอบก็เหมือนกันนะไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันเดี๋ยวช่างทวีปจะ ตรวจสอบของดีให้ดูนะ ว่า ของดีเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นนะใช้มัลติมิเตอร์ชนิดเข็มเนี่ยนะ มาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบนะแล้วก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ คูณหนึ่ง นะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะ ต่อไป นะแล้วเราก็เอาเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะมาชนกันนะ adjust zero นะเรียก adjust zero นะ ให้เข็มนะ adjust zero ให้เข็มมาชี้ตรงเลขศูนย์นะ นี่ตรงแล้วนะถ้าไม่ตรงเราก็นี่ adjust นี่ตรงนี้นะปุ่ม adjust อยู่นี้แล้วก็หมุนปุ่มตรงนี้นะแต่นี่ตรงแล้วนะตรงเลขศูนย์แล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้วโอเค ต่อไป นะเรามาตรวจสอบของดีก่อนว่าของดีเป็นอย่างไรนะวิธีตรวจสอบนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะเอาเมจิเนี่ยนะ ทำเครื่องหมายไว้ที่ซี่ commute นี่ก่อนนะเรียก commutator นะ commutator นะเนี่ยนะทำตำหนิไว้ก่อนนะทำตำหนิไว้ก่อน นะ เอาละนะช่างทวีปก็ได้ทำเอาสีแต้มไว้นะเมจิแต้มไว้นะเป็นตำหนินะซี่ไหนก็ได้นะ ซี่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะ เราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มไปตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะเนี่ย นะที่เราทำเครื่องหมายไว้เนี่ยนะจะใช้สีดำก็ได้หรือสีแดงก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะเอาสีดำจิ้มหรือสีแดงจิ้มก็ได้ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาใช้ได้นะ แล้วก็จิ้มไปโชะนะจิ้มไปส่วนปลายเข็มมิเตอร์อีกอันนึงเนี่ยสีแดงเนี่ยนะ แล้วก็จิ้มไล่ไปทีละซี่นะเนี่ยทีละซี่ซี่ซี่เนี่ยจิ้มไล่ไปถ้าของดีเนี่ยเข็มมันจะต้องขึ้นเนี่ยนะเข็มมันจะต้องขึ้น นะ เนี่ยจิ้มสีดำจิ้มค้างไว้นะจิ้มค้างไว้แล้วสีแดงจิ้มไป โชว์ขึ้นไหมนั่นขึ้นเห็นไหม แล้วก็จิ้มไปอีก เนี่ยสีดำอยู่กับที่นะจิ้มไปเห็นไหมขึ้น ขึ้น เนี่ยจิ้มไปรอบๆนะจิ้มไปรอบๆนะ มันจะขึ้นแต่ข้างนี้มั่งเด้อ่ะเนี่ยเอาสีแดงสีแดงจิ้มมั่งนะสีแดงจิ้มมั่ง ไล่ไปทางซ้ายมั่งขึ้นเห็นไหม เห็นไหม ขดลวดมันจะต้องถึงกันนะขดลวดมันจะต้องถึงกันจิ้มไปเข็มจะต้องขึ้นเนี่ยจิ้มไปนะเข็มจะต้องขึ้นถือว่าดีนะนี่ถือว่าดีนะหรือเราจะเช็คแบบนี้ก็ได้นะเราจะเช็คแบบนี้ก็ได้จิ้มคู่ไปนะเนี่ยจิ้มทีละคู่ละคู่นะอันเนี้ยจิ้มไป โชว์ขึ้นนะแล้วก็ไล่ไปโชว์ขึ้นเห็นไหม นะจิ้มไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นถ้าของดีนะถ้าของดีนะ เนี่ยขึ้นเห็นไหมขึ้น ขึ้นนะเนี่ย จิ้มไป เนี่ย จิ้มไปเนี่ย จิ้มไปทีละคู่ละคู่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นเนี่ย แสดงว่าขดลวดเนี่ยถึงกันนะวงจรมันถึงกันนะเนี่ยเห็นไหม มันจะต้องขึ้นนะเนี่ยนะ เนี่ยมันจะต้องขึ้นนะมันจะต้องขึ้น โอเคนะ อันนี้ของดีนะของดีนะ เราเข็มจิ้มไปเนี่ยมันจะต้องขึ้นนะ ขดลวดทองแดงมันจะต้องถึงกันนะโอเคอันนี้ของดีนะอันนี้ของสว่านไฟฟ้านะของดีของดี โอเคต่อไปนะ เรามาดูอันนี้ อันนี้ของเครื่องปั่นนี่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ยี่ห้อพานาโซนิกนี่ นะของอันนี้นะเรามาดูซิว่าดีหรือเสียประการใดนะ วิธีตรวจสอบนะเดี๋ยวเราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะจะทำตำหนิไว้นะทำตำหนิไว้เราจะได้รู้ว่าซี่ไหนนะ ช่างทวีปจะทำตำหนิไว้เพื่อจะได้เห็นนะเห็นกันชัดๆนะ เอาละวิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เนี่ยนะเหมือนกันนะเหมือนกับทุ่นสว่านไฟฟ้าเมื่อกี้นะ แล้วก็จิ้มไปตรงเครื่องหมายนี้นะเอาสีดำจิ้มก็ได้สีแดงจิ้มก็ได้นะไม่มีปัญหานะใช้ได้นะใช้ได้ เอาจิ้มไปนะจิ้มไปทีละซี่ซี่ซี่นะสีดำอยู่กับที่นะสีดำอยู่กับที่เอาจิ้มแล้วนะ โชว์ ขึ้นไหม เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นดูเต๊ะอ่ะดูเต๊ะดูเต๊ะขึ้นไหมโชว์ไม่ขึ้นนะไม่กระดิกเลยนะไม่กระดิกเลยเอาจิ้มต่อไปเต๊ะโชว์ไม่ขึ้น เห็นไหมอันนี้แสดงว่ามีปัญหาแล้วนะ ขดลวดอะเมเจอร์นี่มีปัญหาแล้วนะมีปัญหาแล้วนะเนี่ยไม่ขึ้นเลยเห็นไหม เนี่ยไม่ขึ้นเลยเห็นไหม ไม่ขึ้นเลยเนี่ย จิ้มไปไม่ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นเลยเอาฝั่งนี้มั่งเด้ ฝั่งนี้ก็ไม่ขึ้นเห็นไหม เนี่ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เนี่ยไม่ขึ้นแสดงว่ามีปัญหาแล้วเนี่ย นะ มีปัญหาแล้วเอาจิ้มไปทีละคู่ทีละคู่เด้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเห็นไหมเอามาข้างนี้มั่งไม่ขึ้น ไม่ขึ้น นะ ไม่ขึ้นเนี่ยมีปัญหาแล้วนะมีปัญหาแล้วนะทุ่นอันนี้มีปัญหามีปัญหานะ เนี่ยนะนี่เห็นสาเหตุแล้วนะเนี่ยเส้นลวดทองแดงมันขาดหมดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันขาดเนี่ย เห็นไหม เนี่ยขาดหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม ใช้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยขาดต้องพันใหม่นะเนี่ยขาดหลายเส้นขาดทั้งหมดเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยขาดหมดเลยเนี่ยนะเนี่ยขาดหมดเลย โอเคนะวิธีเช็คนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆลองไปทำดูนะไม่ยากนะไม่ยาก ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ LINE ทวีป 998